งสวัสดีครับ พ่ออาจให้อีกช่อตอนหนึ่งนะ ไปตรงนี้เรา เลี้ยวขวามาแล้วนะครับ เลี้ยวขวามาแล้วเดี๋ยวเราก็ จะมาทางส่วนด้านหลังบ้านของเราเนาะ ปี น้องหมิงไกหน้าครับ น้องหมิงบายบายโบกมือโบกมือทักครับ เผื่อน้องหมิงมีแฟนคลับน้องหมิงครับ น้องหมิงครับ น้องหลี่หมิงครับ แหมขับกวนจังเลย แหม ไหนตรงไหนดูที่มาตรงนี้ครับมาส่วนด้านหลังเนาะ หลังเงียบไม่ค่อยมีรถ ตอนเช้าอยู่กับบ้านเนาะ ช่วงนี้โควิดก็ไม่มีใครไปไหนกลัว มีบ้านเราครับบ้านเราอยู่ด้านหลังนี่โซนด้านหลัง นี่บ้านเราอยู่ด้านนี้ครับ เงียบครับ นี่โอเค ไปต่อนะ ครับน้องหมิงยกเท้าขึ้นครับยกเท้าขึ้นสวยๆรถจะได้ไปสวยๆน้องหมิง bye bye ด้วยครับ ทักทายน้องหมิง น้องหมิงมองทางพ่อครับ มองทางพ่อครับหมิงครับหมิงครับ ข้างหน้า บ้านเราตรงนี้ครับบ้านน้องหมิงอยู่หลังกลางเนาะ บ้านเราตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ต่อครับ น้องหมิง กี่นาที ไปที่ร่มก่อนนะ มันก็ไม่สายนะเนาะแต่ก็ไม่ร้อนหรอก8 โมงกว่าๆ7 โมงกว่า8 โมง8 โมงถึงยังอ่ะ น้องหมิงครับ เข้าร่มแล้วนะเดี๋ยวเขาจะปิดกล้องละ แป๊บนึง มอง bye bye ครับสวยๆ bye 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 สวย bye bye ทักทายด้วยทักทายด้วย ทักทายด้วย Are you ready เช้านี้ Are you ready ดีดี ชาร์จพลังชาร์จ high five เร็ว high five เร็ว high five high five Are you ready นะพ่อจะปิดกล้องแล้วนะ น้องหมิงสวัสดีครับวันนี้น้อง หมิง รถน้องหมิงล้มแล้วประคองขึ้นครับ นั่งค่อมครับจบคลิปน้องหมิงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ